เน็ตไม่ดีไม่เล่นแม่ง
เฮียเน็ตกูกากไอสัตว์เล่นเกมกูไม่ได้
เน็ตกูจะหมดแล้ว
เฮ้ยพวกมึงไม่รู้เหรอเรามีเน็ตห้องสอนนะ
เน็ตโรงเรียนจะดีเหรอวะ
มึงอย่าดูถูกดิวะ
แล้วมันดีไงวะ
งั้นทีอธิบายมาว่าเน็ตห้องสอนอะดียังไง
ได้ เดี๋ยวกูจะเล่าให้ฟังแค่เชื่อมต่อเน็ตโรงเรียนและ login เข้าระบบ
จะ YouTube ดูหนังฟังเพลงจระเข้หาแมวสมิงสักตัวดูคลิปชมปะการังดำน้ำในแต่งหน้าทำผมทำเล็บสารคดีประวัติศาสตร์หาทางโรคประสาททดสอบบุคลิกภาพรับปรึกษาสุขภาพจิตไม่ว่าจะ search อะไรก็เร็วทันใจคุณภาพระดับ Full HD
พักก่อนก็ได้นะ
ต่อ
ถ้าสมมุติว่าโรงเรียนเราเกิดเหตุไวรัสซอมบี้ระบาดแล้วพวกเราติดอยู่ในโรงเรียนล่ะ
มึงทำไมดีวะ
ขอความช่วยเหลือดิ เฮีย
เชี่ย
ไม่มีสัญญาณ
ไม่มีสัญญาณ แต่ข้างบนมีเคาน์เตอร์ไวไฟนะ
มึงก็ไปดิ
เฮ้ยซอมบี้
ก็มาดิครับซอมบี้ที่ไหนมันวิ่งได้วะ
นี่ไง
แต่เน็ตมึงกาก